สวัสดีค่ะ ชื่อสกายนะคะ มาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ทำงานอยู่ที่พัทยาค่ะ ทำงานร่วมกับ วาย แวม อยู่ที่พัทยาค่ะ สิ่งที่อยากจะแชร์แล้วก็แบ่งปันในวันนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องราวของแม่ แล้วก็สิ่งอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงทำนะคะ ในชีวิตของสกายแล้วก็แม่ ก็อยากจะพูดถึงนะคะ เหตุการณ์ตอนที่แม่ถูกรถชนค่ะ ตอนนั้นแม่ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ไปที่ถนนนะคะ แล้วก็ อ่า แม่ก็ว่าจะข้ามทางค่ะ แล้วแม่ก็ดูนะคะ ดู ดูรถดีแล้วค่ะ แล้วก็ อ่า คิดว่าจะข้ามนะคะ ก็ปรากฏว่าตอนที่ข้ามไปนะคะ ก็ปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งค่ะ ที่ขี่มานะคะ แล้วก็พุ่งชนร่างของแม่นะคะ แล้วก็ร่างของแม่นั้นก็ได้ อ่า กระเด็นนะคะ แล้วก็ตกลงที่พื้นถนนนะคะ แต่ว่าตอนนั้นแม่ก็ได้เล่าแล้วก็แบ่งปันให้สกายฟังนะคะว่า อ่า ตอนที่แม่ร่างของแม่อาจจะตกลงที่พื้นถนนนะคะ ก็ อ่า ปรากฏว่ามีมือใหญ่ๆนะคะ มือใหญ่ๆอุ้มร่างของแม่ไว้นะคะ แม่ก็ตกลงที่พื้น ตอนที่ตกลงที่พื้นก็ไม่รู้สึกว่าเจ็บหรือว่าอะไรนะคะ ก็เพราะว่ามีมือใหญ่ๆนั้นน่ะ เป็นมือนุ่มๆนะคะ ที่รับร่างของแม่ไว้ และจากนั้นแม่ก็ อ่า ถูกส่งที่โรงพยาบาลค่ะ ก็มีญาติคนหนึ่งนะคะ โทรมาหาสกายที่พัทยานะคะ แล้วก็บอกว่าแม่ถูกรถชน แต่ตอนที่สกายเดินทางนะคะ ไปพบแม่นะคะ อยู่ที่โรงพยาบาล สกายก็สังเกตเห็นร่างของแม่นะคะ เอ่อ ข้างหนึ่งก็เป็นปกตินะคะ แต่ว่าอีกข้างหนึ่งนั้นบวมนะคะ แล้วก็แบบเหมือนบวมเหมือนคนขึ้นอืดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าพูดกับสกายนะคะ ในเวลานั้นก็คือ อ่า ให้สกายวางมืออธิษฐานนะคะ เผื่อแม่ของสกาย แต่ว่าสกายพูดกับพระเจ้าบอกว่าไม่ สกายไม่ทำ สกายไม่สามารถที่จะทำได้ แต่พระเจ้าก็พูดกับสกายในเวลานั้นบอกว่าสกายไม่ได้ทำ เพราะว่าคนที่ทำนั้นก็คือพระเจ้านะคะ สกายก็เชื่อฟังนะคะ แล้วก็ อ่า พูดกับพระเจ้าว่าโอเค สกายจะทำ แล้วสกายก็วางมืออธิษฐานให้กับแม่นะคะ ตอนที่วางมืออธิษฐานก็ปรากฏว่า อ่า อีกฝ่ายหนึ่งที่บวมนะคะ ก็กลับกลายเป็นปกติ และสิ่งหนึ่งที่แม่พูดกับสกายอีกว่า แม่ไม่สามารถที่จะลุกนั่งได้หรือว่าขยับร่างกายได้ และพระเจ้าก็พูดอีกครั้งที่สองกับสกายว่าโอเคให้วางมือครั้งที่สอง อ่า ที่แม่นะคะ แล้วก็อธิษฐานให้แม่ สกายก็ทำนะคะ แล้วตอนที่อธิษฐาน อ่า เป็นครั้งที่สองนะคะ แม่ก็สามารถที่จะขยับร่างกายได้ แล้วก็สามารถที่จะลุกนั่งได้นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ แม่ก็ได้เรียกสกายนะคะ มาใกล้ๆแม่แล้วก็กระซิบที่ข้างหูสกายบอกว่า แม่ขอโทษนะที่ไม่เชื่อลูก แม่ขอโทษนะที่ไม่เชื่อพระเจ้าที่ลูกเชื่อ แล้วก็นับถืออยู่ แม่ขอโทษที่เคยพูดไม่ดีกับลูก แม่ขอโทษที่เคยปฏิเสธลูก นี่ก็คือสิ่งที่ แม่พูดกับสกาย แล้วก็สิ่งที่พระเจ้าทำนะคะ ตอนที่แม่เกิดอุบัติเหตุ